เอาละครับผมวันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องเกี่ยวกับว่าจักรยานเสือหมอบกับจักรยานทัวริงนั้น มีความแตกต่างกันยังไงบ้างทั้งๆที่จริงเราดูผิวเผินนี่ก็แทบจะเหมือนกันเลยนะครับผม มาเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันดีกว่าอย่างแรกคือ เรื่องของตัว ที่เขาทำออกมานะครับ ว่าทำออกมาเพื่ออะไรนะฮะอย่างจักรยานของเสือหมอบเนี่ยออกแบบมาสำหรับการขี่ที่ทางราบบนทางลาดยางด้วยน้ำหนักเฟรมที่เบา องศาที่ออกแบบ aerodynamic จักรยานเหล่านี้เนี่ยเรียกได้ว่าออกแบบมาเพื่อความเร็วโดยแท้จริงนะครับ ส่วนจักรยานทัวริงนั้น จะขึ้นชื่อเรื่องของความขับขี่ที่สะดวกสบายทนทานกับการขนสัมภาระที่เยอะ ด้วยเป็นโครงที่แบบว่าทนต่อสภาพถนนที่สมบุกสมบันมากกว่านั่นเองครับผม เรื่องรูปทรงของเฟรมก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะครับ ที่เป็นข้อแตกต่างนะครับผมปกติของตัวเสือหมอบเนี่ย ตัวเฟรมเนี่ยมักจะทำจากตัวที่เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ หรือจะเป็นตัวที่เป็นท็อปอลูมิเนียมนะครับ ส่วนจักรยานที่เป็นทัวริงเนี่ยจะแทนที่คือจะเป็นเรื่องของเหล็กที่เป็น chromoly นะครับผม คือตัวเนี้ยเรื่องของทัวริงที่ใช้เหล็กที่เป็น chromoly เนี่ยอย่างแรกคือจะลดแรงสั่นสะเทือนได้ดีกว่า ทำให้สามารถปั่นทางไกลได้สบายขึ้นนะครับผมตัวนี้ ต่อมาในเรื่องของล้อและยางนะครับ ในขณะที่จักรยานเสือหมอบอ่ะมันจะมียางที่แคบ ดอกยางจะเรียบนะครับ หรือว่าที่เป็นยาง slick นะฮะ ความกว้างปกติของจักรยานเสือหมอบจะอยู่ที่ 21 ถึง 38 มิลลิเมตรเท่านั้นนะครับ แต่ ยางของจักรยานทัวริงจะกว้างกว่านะครับ แถมจะมีดอกยางคล้ายๆจักรยานเสือภูเขานะครับ เพราะว่าต้องการที่รถที่สามารถบรรทุกน้ำหนักได้เยอะขึ้น ขนสัมภาระได้เยอะขึ้น และความทนทานที่มากยิ่งขึ้นนะครับผม และที่เห็นได้ชัดเลยอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของอุปกรณ์เสริมนะครับ จักรยานทัวริงเนี่ยอุปกรณ์เสริมจะเยอะมากนะครับ จะคล้ายๆมอเตอร์ไซค์ทัวริงเลย เรื่องของตัวกระเป๋าข้าง กระเป๋าหน้ากระเป๋าท้าย ตัวไฟตัวสูบนะครับ ที่ติดตั้งมานะครับ จะอุปกรณ์จะเยอะกว่าที่เป็นเสือหมอบมากๆเลยเพราะปกติเสือหมอบเนี่ยจะเรียกว่าจะเน้นน้ำหนักเบาน้อยมากๆนะครับ นี่คือข้อแตกต่างที่เห็นได้ชัดๆนะครับผม ส่วนวิธีการเลือกใช้ ก็จักรยานทัวริงก็ออกแบบมาสำหรับการขี่บนถนนระยะทางไกลนะครับ ส่วนเสือหมอบเนี่ยก็เป็นแนวออกกำลังกายหรือเพื่อใช้ความเร็ว สำหรับใครชอบแบบไหนก็ให้เลือกเหมาะกับ ไลฟ์สไตล์ของการใช้งานนะครับผม